titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ เรามาพบกับการอัปเดตข่าวสารของเซียวจ้านและหวังอี้ป๋ออีกเช่นเคยนะคะ ในวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมา ซีรีส์นางโจรได้ปิดฉากลงแล้ว หวังอี้ป๋อได้โพสต์ข้อความเพื่อกล่าวอำลาซีรีส์นางโจรว่า ขอให้ทุกท่านมีความสุข สิ้นสุดแม่น้ำและทะเลสาบที่ไร้กังวลนับร้อยปี และใช้ชีวิตอย่างอิสระ พร้อมกันนี้พี่ปานก็มีภาพวิดีโอในการกล่าวอำลาซีรีส์นางโจรของหวังอี้ป๋อและเจ้าลี่อิงมาให้รับฟังกันค่ะ เจ้าลี่อิงได้กล่าวอำลาซีรีส์นางโจรว่า ขอบคุณสำหรับการพบกันโดยไม่คาดคิด และคุณจะมีชีวิตที่ราบรื่น โจเฟยจะผ่านไป ภูเขาสูงและแม่น้ำที่ยาวไกล หวังว่าเราจะได้พบกันอีกครั้ง และหวังอี้ป๋อได้กล่าวอำลาซีรีส์นางโจรว่า โจเฟยผมดีใจมากที่ได้พบคุณ และผมหวังว่าเซี่ยหวินจะได้พบคุณเร็วๆนี้ในชาติหน้า เซี่ยหวินได้อำลาไปแล้ว ภูเขาสูง แม่น้ำที่ยาวไกล รวมถึงทะเลสาบด้วย 37 วันนับจากจุดเริ่มต้นของการออกอากาศ ในวันที่ 16 ธันวาคม 2020 ถึงตอนนี้ซีรีส์นางโจรได้ติดอันดับการค้นหาสูงสุดมากกว่า 180 ครั้ง ยอดการดูวิดีโอสั้นๆ มากกว่า 17,000 ล้านครั้ง มีปริมาณการอ่านหัวข้อที่เกี่ยวข้องมากกว่า 43.40 พันล้านครั้ง และมีการกล่าวถึงมากกว่า 40.01 ล้านครั้ง และยังได้ครองแชมป์รายการทีวีซีรีส์อีกมากมาย บทสัมภาษณ์ล่าสุดของหวังอี้ป๋อในรายการโวกฟิล์ม เจ้าหน้าที่ได้ถามหวังอี้ป๋อว่า ปกติคุณชอบแต่งตัวสไตล์ไหน หวังอี้ป๋อได้ตอบว่า สไตล์ที่ผมชอบครับ เจ้าหน้าที่ได้ถามต่อว่า คุณชอบเครื่องประดับแบบไหน หวังอี้ป๋อได้ตอบว่า แหวนครับ เพราะแหวนที่นิ้วของผมเป็นสไตล์พิเศษที่ไม่เหมือนใคร และยังมีต่างหูอีกด้วยที่ผมชอบ สำหรับเทศกาลฤดูใบไม้ผลิหรือวันตรุษจีนที่จะมาถึง เซียวจ้านได้กล่าวคำอวยพรใน VCR ว่า การกลับบ้านในช่วงปีใหม่เป็นสิ่งสำคัญมาก วางแผนการเดินทางล่วงหน้า ปฏิบัติตามความปลอดภัยของการจราจร ดูแลผู้สูงอายุ และเด็กๆควรล้างมือบ่อยๆ รวมถึงสวมหน้ากากอนามัย และควรใส่ใจเรื่องของการดูแลสุขภาพ ผมมาที่นี่เพื่ออวยพรปีใหม่ล่วงหน้าสำหรับทุกคน ข้อมูลรายงานการปฏิบัติงานประจำวันที่ 21 มกราคม ของสถาบันสถิติไอเมน เซียวจ้านในฐานะโฆษกแบรนด์ของเมืองนิวเดลี ในวันที่ 20 มกราคม แสดงให้เห็นว่าหลังจากที่ได้มีการประกาศรับรองอย่างเป็นทางการ เป็นเวลา 2 วัน ความร้อนแรงของดัชนีของแบรนด์เมืองนิวพุ่งสูงถึง 99.89 มากกว่าค่าเฉลี่ยของประเภทการรับรองเดียวกันในเดือนธันวาคม 2020 ทั้งเดือน 91.11 ซึ่งค่าเฉลี่ยสำหรับการรับรองทั้งหมดของเดือนธันวาคมปี 2020 อยู่ที่ 82.45 หลังจากที่ได้มีการประกาศการรับรองใหม่ของเซียวจ้าน ในฐานะโฆษกแบรนด์เมิ่งนิวเดลี่อย่างเป็นทางการ แฟนๆของเซียวจ้านมีความกระตือรือร้นเป็นจำนวนมาก ได้เข้ามาในระบบการสั่งซื้อแต่ละครั้ง ซึ่งได้ทำให้อินเทอร์เฟซค้างโดยทันที และดัชนีการค้นหาก็พุ่งสูงขึ้นจนถึงจุดที่พีคสุดๆ ได้ทำให้มีปัญหาการติดขัดของโปรแกรมมินิช้อปปิ้งล่มยาวนานถึง 24 ชั่วโมง สถานการณ์เช่นนี้หาได้ยากมากในแวดวงบันเทิงทั้งหมด แม้แต่เจ้าหน้าที่ของแบรนด์เมิ่งนิวก็ได้รู้สึกพิเศษกับเหตุการณ์ครั้งนี้ พร้อมกับกล่าวว่า ขอบคุณเซียวจ้านที่พาฉันไปพบกับโลกกว้าง และในช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้น เมิ่งนิวได้ออกข้อความว่า รายงานความคืบหน้าการซ่อมแซมปัญหาดังต่อไปนี้ 1. ปัญหาการโหลดหน้าจอรางวัลของฉัน และหมายเลขบัตรของขวัญจะโหลดเสร็จสิ้นตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาของวันนี้ ในวงเล็บ BGM ขออภัยที่เมิ่งนิวได้กล่าวเมื่อวานนี้ ว่าจะมีการโหลดเสร็จสิ้นภายใน 24 ชั่วโมง และเป็นการประเมินตัวเองที่สูงเกินไป 2. เกี่ยวกับคำถามคำสั่งปิด หลังจากการซื้อเสร็จสิ้นระบบล่าช้าจากวันที่ 20 มกราคมในเวลา 19:30 น.เป็นเวลาตี 4 ของวันที่ 21 มกราคม ในช่วงเวลาดังกล่าวผู้ใช้บางรายที่ซื้อผลิตภัณฑ์ ได้แสดงข้อความปิดคำสั่งซื้อ หลังจากชำระเงินข้อมูลที่ผิดปกติสามารถซ่อมแซมเสร็จสิ้นในวันนี้ เราจะแจ้งให้คุณตรวจสอบในรูปแบบของ SMS โปรดตรวจสอบอย่างละเอียด ในวงเล็บ BGM เจ้าหน้าที่ยังคงซ่อมแซมทั้งคืนและทำงานอย่างหนัก หวังว่าทุกคนจะรอ 3. เกี่ยวกับปัญหาในการแสดงข้อความรอการชำระเงิน หลังจากการซื้อเสร็จสิ้นสมบูรณ์ เป็นสถานการณ์ที่ผู้ใช้บางรายที่บีบเข้า จะพบเมื่อระบบเปิดอยู่ ใกล้จะล่ม ไม่ต้องกังวลมันสามารถซ่อมแซมเสร็จสมบูรณ์ได้ คุณจะยังคงได้รับแจ้งทาง SMS เพื่อดูผลการซ่อมแซม ในการประเมินรูปแบบ 5G ของกิจกรรมที่มีเวลาจำกัดของทุกคนเมื่อวานนี้ นิวเมิ่งเมิ่งได้รับการอัปเกรดผลิตภัณฑ์เสริมทั้งหมด ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของคุณ ขอบคุณพระเจ้า และแฟนๆ หลายๆ คนได้ตอบกลับว่า ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกังวล ฉันรอได้ น่ารักมากๆ ค่ะ ในช่วงบ่าย นิวเมิ่งเมิ่งได้โพสต์ข้อความว่า ประกาศโปรแกรมนิวเมิ่งเมิ่งมินิ เนื่องจากได้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมการ์ดของขวัญ นมวัวเดียวกันของเซียวจ้านเป็นจำนวนมาก ทำให้ยอดขายผลิตภัณฑ์หมดแล้ว โซเอาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขณะนี้อยู่ในระหว่างกระบวนการเร่งการผลิต นิวเมิ่งเมิ่งผู้เหนื่อยล้าต้องทำงานหนักต่อไป ซึ่งในขณะนี้ได้มีผู้คนที่กำลังรอดื่มนมแบบเดียวกับโฆษกแบรนด์เซียวจ้านอีก 437,000 คน และยังคงมีเพิ่มมาอีกเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันได้มีแฟนๆปีเตอร์แพนที่มีอิสระทางการเงิน ได้ซื้อนมสดเมิ่งนิวเดลี่มากกว่า 120,000 หยวน หรือ 559,200 บาท เพื่อแสดงความยินดีและสนับสนุนเซียวจ้าน โดยมีทั้งหมด 210 ชุด เป็นจำนวน 2,520 แพ็ค และนมสดจำนวน 2,520 แพ็ค จะถูกส่งมอบให้กับสถานพยาบาลในแต่ละที่ สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า คนงานสุขาภิบาลเด็กๆที่ถูกทิ้งและกลุ่มอื่นๆ เพื่อส่งมอบความรักและพลังบวกให้กับเซียวจ้านและแฟนๆของเซียวจ้าน เซียวจ้านกับการโพสต์ภาพเอฟเฟกต์พิเศษ ก่อนหน้านี้เซียวจ้านเคยโพสต์ภาพการเล่นวิดีโอปากกว้างในแอปโตอินและได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากแฟนๆ ซึ่งได้ทำให้ติดฮอตเสิร์ตระดับโลก ล่าสุดเซียวจ้านได้โพสต์ภาพลงใน Oasis อีกครั้ง ซึ่งเป็นภาพวาดของเซียวจ้านเองกับภาพวาดวงกลมบนไหล่ของเขา พร้อมแคปชั่นว่า ผมไม่รู้ผมวาดอะไร ได้ทำให้แฟนๆ เกิดการคาดเดามากมายว่าภาพวาดในโครงร่างนั้นเป็นของเซียวจ้านแน่นอน ที่มีทั้งไฝบนมุมปาก และไฝบริเวณหน้าอกของเซียวจ้าน แต่สิ่งที่เป็นวงกลมบนไหล่ของเขา ได้กลายเป็นปริศนาชวนคิด ให้แฟนๆ ได้คาดเดาต่างๆ นานา โดยไม่คาดคิดเซียวจ้านได้โพสต์ข้อความเพื่อเปิดเผยคำตอบ พร้อมข้อความแบบซุกซนของเขาว่า ผมไม่คาดคิดเลย และภาพคำตอบในปริศนาของเซียวจ้านในวงกลมบนไหล่ของเขา คือเอฟเฟกต์พิเศษรูปปากกว้าง ที่เซียวจ้านได้ถ่ายทำในช่วงรอการขึ้นเวทีที่ยาวนานถึง 6 ชั่วโมง ในรายการ Scream for Love ของ iQIYI และขอแสดงความยินดีกับเซียวจ้านอีกครั้ง กับเพลงต้นไผ่ในหินที่เซียวจ้านได้ร้องใน Legend of Classical Song ได้คว้าแชมป์ในอันดับที่ 1 ในรายการวาไรตี้โชว์ประจำปีของ QQ Music ด้วยมูลค่าความนิยมเกิน 100 ล้าน ในขณะเดียวกันมูลค่าเพลงรวมของ 2 เพลง ต้นไผ่ในหิน และ Remaining Year มีมูลค่าความนิยมมากกว่า 154 ล้าน นอกจากนี้เพลง Remaining Year ซึ่งเป็นเพลงประกอบละครซีรีส์หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร ยังได้คว้าแชมป์อันดับที่ 1 ในรายการ Movie and Television Popularity Award 2020 อีกด้วย และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ